โอ้ my god โอ้ยหลบได้เฮ้ยขี้ <laughs> แบบนี้ที่หมายละเนลลี่ยิ่งหลบได้ขี้จะแรงนี่หว่า ไอ้เหี้ยหลบลูกปืน ชิบหายโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วขี้เด้งรัวอย่างงี้ไม่ได้แล้วอันตรายโดนสวนกลับตายหาแน่นอน ลงไปเคาะหัวแม่ง เนลลี่เอ็ดการ์แฟมิลี่
멍 해지
주인놈 뜻에 따라 헌팅 cutlery 준비 끝.
ปล่อยคลิปตายเลยเหรอมา <laughs> We can we kidding we cool
두려움 을 모르는 건 나쁘지 않습니다 만
อ๋อปล่อยก็ปล่อย มาโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้เชด ผมวางแผนผิดมาทุกคน <laughs> ผมวางแผนผิดมาทุกคน
이거 진짜 열받 네.
ผมวางแผนผิดผมขอโทษ
길게 끌 거 없 어.
วางแผนผิดวางแผนผิด
바로 간다.
จริงๆแล้วมันกดแค่ครั้งเดียวก็พอลืมกดหลบเยอะไป cast of Sanity ได้คือ ต้อง cast of Sanity ไว้ด้วยไม่ใช่หลบอย่างเดียว
또 방심하다가 당하셨네요. 하지만 아직 더 할 수 있으신 거 알고 있습니 다.
เอาเหรียญนี้สู้
조금 더 해보시죠.
แล้วก็หลบ ดูทางเหรียญกัน แสดงว่าเราก็คุกได้รอบหนึ่ง
전투응대에 나선다.
เออ เตะมีดเสียบคอแม่ง สวย เออเอาไปโหลด
전투응대에 나선다.
เฮ้ยเอาเว้ย เอาเมาส์ชี้ก่อนจะได้รู้ว่าศัตรูตีเหรียญไหนโอเคครับโอเคครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาเว้ย โอ้เชิต <laughs>
어떤 상 황이
โดนคุกแน่นอน
닥쳐와도 포기하
<laughs> ไม่รอด กูว่าแล้ว
아직 주인놈을 챙겨야 하는데. 사냥 실패다.
ไม่ ไม่จบเพราะเอาคอนเทนต์นี่แหละ
보완할 점이 많.
โอเคโอเคเอาไว้เอาไว้
길게 끌 거 없 어. 바로 간다.
ลืมอ่าน skill เรียบร้อยไปหลบเหรียญนั้นซะด้วยอ่าน skill ด้วยสิคุณเออว่ะผมลืม
네.
ไปเลยลืมอ่านเวรกรรมยกหลอดมาแตกขึ้น200ปล่อยคลิปตายเลยเราเชล โอเค โอเค ยังไม่ stack ได้อยู่
또 방
เอา S3 ลงเหลืองกับแดงเลย โอเค ไม่มีค่าสติ ฉันไม่มีสมองเหลือแล้ว
나대지 말고 내 뒤에 서 있어라, 주인.
<laughs> เรา cast ไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าเราอันนี้อยู่ ถ้าเราหลบปั๊บเราจะ distortion ทันที We cook we can we cool มัน cast ไม่ได้แล้วอ่ะ คือถ้ามัน cast ตอนนี้คือมันแบบมันมีโอกาสแค่25%เท่านั้นอ่ะ มันก็จะมีค่าสติหลงเหลืออยู่ให้เราสู้ต่อไปได้เกินเมื่อกี้ก็ไม่ตีเลยอด cast พอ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  เอาใหม่ มวยมีหลายยกเนลลี่ มันเพิ่งเริ่ม มันเหรียญมันไม่ล็อกริ้วชูไง ถ้ามันเหรียญล็อกริ้วชูผม cast เอาค่าสติอยู่ เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว
동
ไม่จบง่ายบอกแค่นี้ โอ้โห โดนเปิดตั้งแต่ดอกแรก handsome เข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวผมมา เอาแล้วทุกคน ตาท้ายละ ตาท้ายละ ไม่ เราจะไม่คุกละถ้าเราไม่
헌 팅 커 틀 러 준비 끝.
<laughs> ถ้าเราไม่ไหวเราจะไม่คุกละ ไม่งั้นนี่บอกเลยว่าเนื้อเรื่องไม่จบแน่ แล้วไงต่อ กดเคาน์เตอร์ แล้วก็
시작한다!
โอ้ fuck ถ้ามัน cast กับ heat cleave มันก็จบแล้วนะ เราจะได้
엔 지 이거 진짜 열받네.
เรารอดแล้วนะ
형씨, 여기서 안 끝낼 거지?
พอดีกว่า
책임은 못
พอดีกว่า พอดีกว่า เราไม่คุกแล้วไม่คุกแล้วไม่คุก
그러 든 가.
ING เฮียเลย เอาเหรียญบวกเฉย เอาเสือเป็นเหรียญบวก2เหรียญอีก
이길 거라고 확신하고 있으실 테니 까.
ส่งใบคิงไปแดกแม่ง
지금이다. 해골 바가지 거미 대가리. 자!
สวย
이쁘네,
เออไปแล้วเว้ย
네 피 분수.
วู้
สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้ผมปอน PK นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นการแจ้งเหตุการณ์ล่าสุดตอนนี้เลยแล้วกันเนาะว่าคอมผมตอนนี้มันมีปัญหามันไม่สามารถที่จะทำคลิปอัดคลิปหลักๆทำคลิปโหดๆที่ทุกคนเคยดูได้เหมือนเมื่อก่อน
เฮีย
แล้วก็ live สดได้เหมือนทุกๆวันนะครับผมคลิปนี้ที่ทุกคนได้รับชมไปมันก็เป็นวิดีโอที่ถูกตัดจาก live สดตัว คานโต้6นะครับผมคลิปนี้ถูกตัดต่อผ่านตัวโน้ตบุ๊กส่วนตัวของผมนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่คอยดูแล้วก็ support มากันจนถึงตอนนี้นะครับผมคอมผมอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับผมกว่าจะทำให้มันกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมขอบคุณเหล่า member ทุกๆท่านนะครับผมที่สมัครเข้ามาไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาปานกลางหรือว่าราคาแพงสุดนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ของยี่ละ ผมแนะนำ Solo Wild Hunt ครับ